คู่เอกครับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยครับป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างโจนาธานดิเบล่าไฟต์นี้นะครับต้องยอมรับว่าดิเบล่าเขามาดีจริงใหญ่ด้วยเร็วด้วยออกอาวุธแม่นด้วยนะครับยกแรกดีชิงทำก่อนเลยปังปังปังยกสองทำปังปังปังคะแนนนำไปหลังจากนั้นพระจันทร์ฉายก็พยายามเร่งขึ้นมาแต่ดิเบล่าเขาก็โต้แม่นๆตลอดนะครับเห็นได้ชัดว่าความเร็วความใหญ่ของเขาวันนี้นี่ทำได้ดีมากก็สร้างปัญหาให้กับพระจันทร์ฉายไม่น้อยนะครับถึงแม้ว่าพระจันทร์ฉายจะเร่งต่อยหมัดแต่ว่าดิเบล่าเขาโต้ตลอดสุดท้ายครบยกนะครับก็เป็นดิเบล่าที่เอาชนะคะแนนพระจันทร์ฉายล้างตาสำเร็จแล้วก็กระชากแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตาร์เวทมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับก็เป็นแชมป์คนใหม่หลังเกมนะครับพระจันทร์ฉายก็เข้าไปแสดงความยินดีแสดงสปิริตนะครับไปยินดีกับดิเวล่าแล้วก็ขอถ่ายรูปพูดคุยกันพระจันทร์ฉายก็ยกดิเวล่าโอ้เก่งจริงเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งคือเป็นกติกาที่ดิเวล่าเขาถนัดแล้วก็สมควรที่จะเป็นผู้ชนะเพราะสู้ได้ดีมากเนี่ยอ่ะก็รอติดตามว่าคู่นี้จะมีภาคสามหรือเปล่าคือหลังเกมเนี่ยดิเวล่าเขาก็บอกนะอนาคตเนี่ยเขาก็อยากจะข้ามมาต่อยกติกา muaythai เหมือนกันแต่ขอขอใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าเขาไม่มีประสบการณ์ในกติกา muaythai muaythai สักเท่าไหร่นะ